ว่าแม่งโดน jetpack ระเบิดตายห่ากันหมดแน่เลยใช้ตืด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 แล้วตุ้มนะ อันนี้คืออะไรอ่ะ
อ๋อมันต้องไม่มีวะ
ไปฉีดแมลงไง
อ่ะ
มันกดเปิดได้ไฟฉายอ่ะ
ไปฉี่คาบปูนมึงไงไอ้เหี้ยถามได้สัส
เฮ้ย
มันกดเปิดแล้วก็สับนั่นได้เลย
เฮ้ยไอ้เหี้ยได้ยินกูไหม
ไอ้ไบไอ้ไบเฮ้ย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 
เฮ้ย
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 เฮ้ยเฮ้ย
ไอ้เหี้ย
เฮ้ย
ใครวะไอ้เหี้ย
ช่วยด้วย
จะบึ้มไหมเนี่ย
เฮ้ยมันระเบิดนะเว้ย
เฮ้ย
เฮ้ยพี่นนท์
เฮ้ย
อย่าออกมามันดักยิงมันดักไอ้เหี้ย
เฮ้ย
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยพวกมึง
มันช้าจริงอ่ะ เอ้ยเอ้ยเอ้ยเฮ้ยเอา
อุ้ยอุ้ย
เฮ้ยกูอยากได้อ่ะ
เอ้าไอ้เหี้ยใคร
อ้าวโง่ปะเนี่ย
ใครอ่ะ
สองคนเลย
ใคร
เด็กโลโซ่
เก็บไอ้เหี้ย
ไหน
โอ้ไอเบียร์ไม่ได้สองรอบ
อย่างเงี้ย
มันมีคนดักตีมึงดูดิ พี่พาพี่นนท์ไปดิพี่นนท์ไปดู ไปดูดิมันมีคนดักตีเว้ยไอ้
ดักตี
ไปอีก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 
ไปอีกไปอีก
เดินไปอีก
มัน อย่าออกมามันดักตี
เลี้ยวขวาเลี้ยวขวาหันขวา
มันเป็นเรดาร์มันเป็นเรดาร์ ของซื้อมา
อ๋อ
เฮ้ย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 
มันมี
มันดักตีมันดักตีอย่าออกมามันดักตี มันดักตี
ไอ้เหี้ย
มันดักตี มันดักตีมันดักตีน้องมันดักตี
เฮ้ย
เฮ้ยเอ้า
เอาเหี้ย
เอา
รีบออก
ดักตีมันดักตี
อ๋อแล้วที่เหลือไว้ไหนไอ้แบงค์อะไรแบบนั้นนะ
กูว่าโดนตายห่าหมดเหมือนกันนะ
เราต้องรีบหาตังค์อันเนี้ย
บอกกูไม่ทันอะ70,000ห่างไงวะ เฮ้ย ที่มึงฆ่ามาได้ไง พี่น็อตไอ้เหี้ยพี่น็อตมึงฆ่ามันได้ไง เหี้ยมึง ไอ้เหี้ย
กูขอไฟฉายหน่อย
อย่างว่า
เอ้า โคตรโหดอ่ะ
ฉีดไง
ไฟฉายไว้ตรงแขน
ฉีดมันตายเลย
เฮ้ยตัวเหี้ยอะไรไม่รู้กูเจอมนุษย์กลางต้นไม้พี่น็อตมึงนำเลยเมื่อกี้ มันเข้าห้องซ้ายไปแล้วอะมนุษย์กลางต้นไม้ตัวใหญ่ไม่รู้มันมาจาก Tekken มั้งไอ้เหี้ย เนี่ย
มันกดไว้อ๋อ
มนุษย์กลางต้นไม้หายไปไหนแล้ววะมาจาก Tekken นะเมื่อกี้
ไอ้ greenhouse
เฮ้ยนี่ไงนี่เจอแล้วเจอแล้วนั่น
อ่ะ
ไหนวะ
เอาสเปซี่ดิมันเป็น weed killer อะ
เฮ้ยนี่ไง
นี่มีระเบิดนิวเคลียร์
เนี่ยอยู่ตรงกูเนี่ยอยู่ตรงกูเนี่ยพี่น็อตเนี่ย มนุษย์กลางต้นไม้
ระเบิดนิวเคลียร์
เฮียมาจาก Tekken อะที่มันต่อยกับหมีแพนด้า
เฮ้ยระวังทับหัว
เฮียอะไรเนี่ย
เฮ้ยอ้าวเอามาตายเลยกระสุนหมด
เฮ้ย
เฮ้ยสลาม กูออกแล้วไอ้เหี้ย
โอ้ยยังไม่อยู่นะ ไอ้สัตว์เอ้ย
เฮ้ยพี่รอกูเลย รอก่อน
มันไม่ได้แล้ว
รอกูด้วย
เนี่ยเราทีพีคนกลับมาดิ เห็นนะ เฮ้ยเฮ้ย
คิวรัวน้องคิวรัว
ไอ้เหี้ยมันเกือบเลยนิดนึงไม่ทันนี่
เออ
อย่างนี้คืออะไรแพ้เลยวะ
แท็กหนี
แตก
เอา
ไอ้สัตว์
อยู่ไรอ่ะ
กำลังกรอบเด็
ไอ้เหี้ย
ไอ้นี่คือ
เหี้ยแล้ว
ช้อน
อันนี้ใครวะเนี่ย
มึงคิดไปเอง
เฮ้ย ไอคิดไปเอง
มีกู
ไม่ใช่กู
เราไปตายก่อนเลย
ใช่ โคตรบ้านเอ
เออ
แล้วแบบเสียงแบบโคตรบ้านเอ
แค่นี้เอง
เฮ้ย
อะไรอ่ะเฮียกูอุ้ยมีกีตาร์ด้วยกูอย่าเหยียบนะกูแมงลวงแน่เลย
เฮ้ย ไม่มัน เฮ้ย
เฮ้ย
เฮีย
หัวแตกแล้ววะเฮีย
คนลิฟต์อ่ะ
ใครตายแล้ววะ
ใครไม่รู้ ปวดวะ
ไม่มีเหี้ยนะ
ฟุกมันได้ยินเสียงวิญญาณน่ะ มันได้ยินเสียงวิญญาณ
เฮียแม่งยังกับผีอ่ะแต่ลาวาไม่หายคนเราหายไปเลย
ไม่มึงดูไม้ดิไม้อยู่ไหนอ่ะ
เฮ้ยเรียบร้อย เฮ้ย
เอาไอ้เหี้ยแบงค์ ไอ้เหี้ยเหลือแค่ฟุกแล้วไอ้เหี้ย
มึงดูไม้ดิไม้เป็นไรอ่ะ
เฮ้ยไม่
ไอ้ฟุกมันได้ยินเสียงวิญญาณน่ะ
ไอ้ฟุก
ไอ้คุณกูได้ยินพวกมึงอ่ะ
เฮ้ย ไอ้เหี้ย
พวกกูตายแล้วพวกกูตายแล้ว
ไอ้เหี้ย
กูเห็นเป็นแบบหน้ากาก
เหลือแค่มึงกับไม้อ่ะที่มามัน
เหี้ยเลย
ไอ้มาเอาบิดวอล์กเกอร์อยู่ไอ้เหี้ย
ไอ้พวกมันเห็นผีไอ้เหี้ย
มีเดียวไอ้เหี้ย เหี้ยพวกมันมีเดียว
เฮ้ยไม้มันทำไมมืดตึ๊ดเลยอ่ะ
หายอยู่ใต้ดินนี่เหี้ย
มันอยู่ไหน
ขึ้นยาดิพวกกูตายหมดแล้ว
มึงกดยานดิ มึงกดยานดิอ่ะมึงเลิกมือมองฟ้าเลย
ห้ามเป็นเหี้ยอะไร
เหี้ยแลนไม้เต็มเลยสัตว์ มีกล้วยด้วย
ฮัลโหล
เฮ้ย
เฮ้ยเสียงอะไร มีกล้วยด้วย
เฮ้ยแล้วแม่งสว่างจัดเลยอ่ะ
เฮ้ย
เดี๋ยวหมอกก็ลง
ไปชิงช้ามัน
เฮ้ยเดี๋ยวนะเสียงวืดวืดมาคุ้นๆว่ะ
เป็นรถไฟไปเล่นรถไฟ
นั่งไปหาที่ขึ้นรถไฟ
เฮ้ยเจ็ดแพ็คเลยวะ เฮ้ยไม่ไอ้เหี้ยหุ่นยนต์ไอ้เหี้ยหุ่นยนต์ไททันมาอีกแล้วไอ้เหี้ยหุ่นยนต์ไททันมาไอ้สัส มันบินมา
จะถือ
เฮ้ยรีบเข้าเลยไอ้เหี้ยไททันบินมาเลยไอ้สัส มันบินมาแล้วเออ
พ่อมึงอ่ะ
รอดไหม
พี่นนท์อยู่ไหน
อยู่นี่
โอ้เหี้ยตก
ไอ้สัตว์เอ้ยไอ้เหี้ยเอ้ย
double kill
ตัวเหี้ยไม่ตายกัน
ไอ้เหี้ยแล้วมันกันดั้มสองตัวเลย
คุยเยอะ
ทำไมเพื่อนกูขาดครึ่งไว้
และเอาเข้ามาไป
ก็ไอตัวนั้นไงอ่ะ
แบงค์ยังไม่รู้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
บาร์เบอร์
คืออะไรอ่ะ
จะปักตัวมันไป
ฮะ
เข้าไปใกล้
มันเมื่อกี้มันโผล่แป๊บนึงแล้วมันก็หายไปคืออะไร
มันล่องหนเว้ยมันล่องหน
หุ้ยหุ้ย
มีหลังยานอีกตัวหนึ่งด้วยนะเว้ยเหี้ย
ไปพุ่งนั่งพุ่งนั่ง
เหี้ยอะไรอ่ะ
ไม่ได้ไปไม่ได้
มันกดปุ่มนี้หรือเปล่าแบงค์
เมื่อกี้เหี้ยอะไรมันโดนกูอะ
ตายเลย
ติดแล้ว เฮ้ยโอ้โห ติดบาร์เบอร์
เหี้ยอะไรวะ เกิดอะไรขึ้น เหี้ยมันคือจูแมนจี้อ่ะ อย่านะมันจะเด้ง
มีมิกโอ้โหน้อง
อะไรอ่ะ
น้อง
มันมีตัวหน้ากากเลยตัวหน้ากาก เฮ้ย
งั้นใช้ดีไหม
โอ้ย
เอ้ยมึงเอาใครขึ้นมา
เอาเหี้ย
ไป เฮ้ยขึ้นมา
เฮ้ยเอากูโดนอะไรเนี่ยกูโดนอะไรเนี่ยเอากูโดนอะไร
มาแล้ว
มาแล้ว
เกือบเหยียบเลยไอ้เหี้ย
เฮ้ยไอ้รอ
นี่ก็ใช้ได้
ไม่ได้ออกดิเฮ้ยเปิดดิเปิดโอ้ยโอ้ยโอ้ย เปิดด้วย
เอายานขึ้นมึงเอายานขึ้นไอ้เหี้ย
ขึ้นดิไอ้เหี้ย มึงจะอยู่หาพ่อมึงเหรอ
เอ้ยเอ้า เฮ้ยมันขึ้นไปแล้วมันลงกันไปมันจะขึ้นทำไม โอ้ยโอ้ยรถล่วงไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยกูว่ามีอีกกูข้างหน้ามีอีกไอ้เหี้ยข้างหน้าไม่เจอดีอะไรตลอดเลยสัตว์
ยี่ไม่สีแดงอีกแล้วเนี่ย
ใครยืนอยู่เฮ้ยไอ้เหี้ยอีกแล้วอีกแล้วสวนสวน เดินสวนเดินสวน เดินสวนไปเดินสวนไป
ได้เหรอ เหี้ย
อโดบีแตก
เบียร์ยังอยู่
ไม่ใช่เบียร์ไม่ใช่แน่
เฮ้ยรีบเราขึ้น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 ไอ้เหี้ย
ปิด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 อีกแล้วเหรอ
เดี๋ย
ไอ้เหี้ย
เฮ้ย
เป่าเลย
โอ้โหแม่งเอายันตรงนี้เลยเหรอวะ
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
มึงไม่มีอาวุธอะไรเลยเหรอ
เร็วดิ
อะไรวะนะ
ข้างในยาน
ไม่มีอาวุธอะไรเลยดิ
นี่มันยังมืดอ่ะ
ไอ้เหี้ยแม่ง
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยโอ้โห apocalypse เหี้ย
ซื้อ teleport ก่อนซื้อ teleport ก่อน
แบงก์ก่อน
ใครมันซื้อไฟฉายวะเหี้ยเฮ้ยไอสัตว์พ่อมึงอ่ะ
เฮ้ยโคตรพ่อ
โอ้โหอะไรวะเนี่ย
เฮ้ยอะไรวะไอ้เหี้ยไอ้สัตว์เฮ้ยไอ้เหี้ย
ลูกกูหันไปดูลูกกูหันไปดู
มึงปล่อยรถเดี๋ยวนี้
ปล่อยเหี้ยอะไรวะไอ้สัตว์ ไปเลยเหี้ย
อะไรเนี่ย
ดูลูก
ลงมึงเห็นไหมน่า
เฮ้ยอะไรเนี่ยเฮ้ยฉลาม
อะไรวะน่ะ ปิดประตูก่อนไหมมึงปิดประตู
เฮ้ยไอ้เหี้ยอะไรวะไอ้เหี้ยโอ้โห
อะไรเนี่ย
เหี้ย Star Wars เนี่ย
ยังไม่โคตรเท่อะ
เออเย็นเหมือนอยู่ในไอเนี่ย
ไอ้เหี้ยมันลิฟต์นี่ว่ะไอ้สัตว์
เอาไปนอน
โอ้โห เฮียมึงดู map ดิ
เฮ้ยเราพี่นนท์ลงแล้ว
เฮ้ยเอ้าแล้วกูเอ้าโอ้เชี่ยกูจมน้ำไอ้สัสกูจมน้ำเฮ้ยไอ้กูติดอยู่ใต้ลิฟต์
กูกำลังลงไปกู
เฮ้ยมึงอย่ากดลงมึงอย่ากดลง
ฮะเอา
ไม่ทันแล้ว
เมื่อกี้ใคร
ไม่มีที่ซ่อนเลยเหรอ
เฮ้ยไม่
อย่ากดขึ้นมึงอย่ากดขึ้น
ไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ย
อะไรเนี่ยมันจะได้ดีป่ะ
ลิฟต์มัน warp ใช่ปะ
ลิฟต์มันว้าวเวลามีคนกดอ่ะตอนแรกกูลงไปจะสุดแล้วมีเนี่ยไอ้ไม้โดนแบบกูเลยเนี่ย
อย่าเพิ่งทำอะไร
เดี๋ยวกูเช็คดิมันปลดล็อกประตูเนี่ยไม่ได้ โง่
อย่าเพิ่งทำอะไรกันนะ มากันให้ครบก่อน
อย่าเพิ่งนะเราพร้อมกัน
มากันให้ครบก่อน
เร็วกู
ครบแล้ว มายืนกันให้ครบ
ครบยัง
กันวันนี้
ครบแล้ว
ครบแล้วนะ เฮ้ยเฮ้ย
ทำไมมีคนมาไม่รู้เรื่องกดขึ้นไปอะ
เฮ้ยเนี่ยไอ้สัตว์เฮ้ย
ฮัลโหล
เบียร์
บนสองคนกันแหละ เดี๋ยวกูลงไป
กูลงไปคนเดียวพอไอ้เหี้ย
เอากูลงกูกดเลยนะ
เอาเลย
เดี๋ยวมึงไปกับกูเนี่ยแหละ
ถ้า3 นาทีนี้
อ๋อ
ทำไมพวกมันเงียบวะ
ฮัลโหล
ทำไมเงียบทำไมเงียบอ่ะ
กูรู้ว่ามันไปแล้ว
โอ้โห
เอาเอา
เราไม่เหลือหนึ่งคนนะ
ปลอดภัยปลอดภัย
เอาโอเคอ่ะ
ลงได้
ค่อยๆค่อย
ลงไปแล้ว
อ๋อ อย่าเพิ่งมีใครกดอะไรนะ โอเค
หรือคนลงไปเยอะตอนนั้นแล้วมันหนักจนรีบพังไปเยอะ
กูกดนะครั้ง
กดเลยกดเลย
แล้วไม่ใครทำเหี้ยอะไร
อยู่นิ่งไหนล่ะนิ่งกันนะ
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
ได้
เฮ้ย
โอเค โอเคโอเค
เรียกตัวเวิร์กละ
รู้สึกว่าครั้งหนึ่งอ่ะ
อย่าลงมาอย่าลง
มากดดิ
อย่าลงมาอย่าลงมาอย่าลงมา เฮ้ยไอ้เหี้ยกลับขึ้นมา
อะไรวะ เฮ้ย
กูได้อยู่กูได้อยู่
เฮ้ยไอ้เหี้ย
ตัวอะไร ตัวเหี้ยอะไรวะ
เฮ้ยแล้วแบงค์รอดอ่ะไอ้เหี้ย เฮ้ยเอาเรียบร้อย
เรียบร้อย
ไม่รอดแล้ว
เฮ้ย